121 นะคะ เสียง HH นะ ที่ไม่ได้เขียนตรงตามตัวนะ ที่ไม่ได้เขียนว่า HH นะคะ แต่เขียนเป็น TH ไม่ใช่ TH TI นะคะ TI ตรงไหนบ้างนะ ก็คือตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ จะไม่ใช่ฉัน จะเป็นชิน ชิน H นะคะ มันจะเป็น sh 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 นะคะ เป็น sh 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 โอเคไหม sh ฉะนั้นอันนี้ไม่ใช่แบบ station อย่างเงี้ย station ไม่ใช่ ไม่ใช่ เน หรือว่า nation แบบนี้ไม่ใช่ มันจะเป็นเสียง S H nation nation นะ ออกเสียงแบบเป็นแบบ หน่อยนะคะ shin shin ไม่ใช่ nation แบบตรงตัวแบบชันชันแบบชอช้างบ้านเราชันอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ โอเคไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น nation nation นะ อืนอืนอืนนะ shin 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 nation โอเคเนาะ อ่ะ มันเป็น nation shin shin นะนะคะ อ่ะ โอเคไหม station station อ่ะ st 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 a นะ stay stay นะ เป็นเสียง a เลยนะ stay stay station station นะ ถ้าเราได้คำแรกแล้วนะคะคำหลังๆมาก็มันเหมือนกันนะคะ มันเหมือนกันก็คือ shin shin เสียง s h sh shin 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 นะคะ nation นะคะ station นะคะ โอเคไหม ration ration นะ lotion นะคะ lotion นะคะครูอ่านไปเลยนะนะคะอ่ะ lo อันนี้ก็เป็นเสียง o l o lotion lotion นะคะ motion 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 นะคะnotion notion อันนี้ก็จะเป็น patient นะคะ patient นะคะเหมือนกันนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าเพิ่มเสียง t เข้าไป patient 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 ออกเหมือนเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่ออกเหมือนกันเลยนะคะ เสียงเขาเหมือนกันเลย เหมือนกันกับชั่นที่เขียนด้วย T I O N นะ อันเนี้ย tion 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 แล้วก็ตามด้วยเสียง t นะคะนะมันจะเป็น patient patient คำนี้แปลว่าอดทนนะคะแปลว่าอดทนนะคะหรือว่าถ้าเป็นแปลว่าคนไข้ก็ได้นะแปลว่าอดทนแล้วแต่นะคะแล้วแต่ประโยคที่ใช้เนาะนะคะ patient นะคะ patient แล้วก็ลงเสียง t
Patient.
Patient นะเสียง t ข้างหลัง patient นะอันนี้เหมือนกันนะ patient เมื่อกี้เป็นเสียง t นะข้างบนเป็นเสียง t นะคะข้างล่างนะข้างล่างอันนี้ ce นะคะเป็นเสียง s เนาะเป็นเสียง s สิงคโปร์ s s นะคะก็จะเป็น patience นะคะ patience patience นะแล้วก็มีเสียง s ข้างหลัง patience โอเคไหม patience นะคะข้างบนเป็นเสียง t ก็ลงเสียง t patient ข้างล่างนะคะเป็นเสียง s ก็ patience นะคะ patience นะคะส่วนนี้ก็ action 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 นะคะคำนี้เนี่ยใช้บ่อยอยู่นะคำนี้ patient นะ patient นะคะ action นะ action แล้วก็ frac นะคะ ac ac act นะคะก็มาจากคำข้างบนนะ action action นะ f r f r act นะ f r act frac fraction นะ fraction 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 โอเคไหมอันนี้ก็จะเป็น action เหมือนกันข้างหลังเป็น action action นะก็ใส่ tr เข้าไปนะ ter ter action นะ ter ter act ter act track track traction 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 นะ